ไร้สามีคนเดียวในชีวิตคิดไม่ออกจะอยู่ยังไง ล่าสุดภรรยาสมบัติ เมทะนีทำใจไม่ได้ซูบผอม ก่อนยังขออยู่บ้านหลังเดิมต่อ หลังจากที่สมบัติ เมทะนีพระเอกตลอดกาลจากไปแล้วเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงไทย โดยกาญจนา เมทะนีเผยนาทีพบผู้เป็นสามีจากไปอย่างกระทันหันในวัย 85 ปี ด้านกาญจนา เมทะนีภรรยาแอ๊ดสมบัติได้เปิดใจถึงช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างสงบที่บ้านพักซอยลาดพร้าว 71 โดยพบสามีบนเตียงนอนราว 6 โมง จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีไม่สบายอะไรผิดปกติ เขามีแค่เรื่องหูและการฟัง รวมถึงหลงหลงลืมลืมตามอายุเท่านั้น และเมื่อเช้าคุยกับคุณหมอแล้วท่านก็บอกว่าหลับไป คือเมื่อวานเขายังไปทำงานอยู่เลย ถ่ายแบบเกี่ยวกับอุปกรณ์การฟังปกติแล้วกลับมาบ้าน ก่อนเขาจะจากไปตอนเช้านั้น เขาได้กลดังๆ จากนั้นเราก็เรียกแล้วเขาก็หลับไป จนมาพบว่าจากไปนั่นเอง ก็ไม่ติดใจอะไรเลยค่ะ อีกทั้งภรรยาสมบัติ เมทะนีถึงตอนนี้ยังคิดว่าฝันไป ถามว่า 63 ปีมีอะไรที่ยังไม่ได้พูดกัน หรืออยากทำให้กันไหม กาญจนาได้ตอบว่า เรื่องพูดเขาพูดตลอด ก่อนที่เขาจะจากไปวันหนึ่ง อยู่ๆเขาก็มองหน้าเราแล้วก็บอกว่าพี่รักหนูนะ แล้วก็รักแค่คนเดียว ตอนนั้นแทนที่เราจะตอบกับเขา เราก็ขำเพราะเขาชอบเล่น ก็พูดติดตลกไปว่าพ่อจะย้อนเหรอ พ่อกับหนูแต่งงานกันได้ 63 วันเหรอ ไม่ใช่ 63 ปี เขาก็ขำ นี่คือประโยคสุดท้ายที่เราล้อเล่นกัน ถามต่ออีกว่าบอกรักกันจนวันสุดท้าย กาญจนาได้ตอบว่า ค่ะ เราไม่เสียดายอะไรกับชีวิตที่ผ่านมาเลย จากนี้เราจะเดินชีวิตอย่างไรในวันที่ไม่มีอาแอดแล้ว กาญจนาบอกว่ายังคิดไม่ถูก ร้องอย่างเดียว คิดว่าตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เราน่าจะดูแลเขาให้มากกว่านี้ ความทรงจำที่มีต่ออาแอดเป็นอย่างไร กาญจนาได้ตอบว่าเขาจะน่ารักตลอด จะไปช้อปปิ้งที่เมืองนอก ทุกคนจะรู้ดีว่าเขาจะไม่ช้อปปิ้งเลย จนลูกภรรยาช้อปปิ้งจนพอใจแล้ว ตังเหลือก็ค่อยซื้อให้ตัวเอง เขาจะเป็นคนแบบนี้ หากให้พูดถึงสามีจะพูดว่าอย่างไร กาญจนาได้ตอบว่า พูดมาหมดแล้วจนไม่รู้จะพูดยังไง ตอนนี้ก็ปลอบใจตัวเองว่าที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือเราฝัน พ่อยังอยู่กับเรา พ่อยังไม่ไปไหน เขายังอยู่ในหัวใจแหละ